ขอถวายความเคารพพระมหาเถระ แสดงความนับถือ พระเถระและเพื่อนสหธรรมิก ทุกรูป ขอเจริญพร ญาติโยมศรัทธาสาธุชน ทุกๆท่าน เช้าวันนี้ เป็นการ ร่วมกันทำวัตร เช้า และเจริญพระพุทธมนต์ ของผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ ของมจรทั้งส่วนกลางและ ส่วนภูมิภาค โดยเฉพาะที่มจรวังน้อย และที่มจร วิทยาเขตนครศรีธรรมราช โดยวัตถุประสงค์ก็คือการ ให้ บุคลากรเจ้าหน้าที่ ทุกส่วน ของมจรได้ มีคุณภาพชีวิต ที่ดีงาม รวมทั้งมีจิตใจที่เป็นสมาธิ เพื่อประสิทธิภาพในการไปทำหน้าที่ การงาน นอกจากทำให้เกิด กายสามัคคีคือความพร้อมเพรียงทางด้านกายภาพ การได้ มาร่วมกันเปล่งเสียง สวดทำวัตรเช้าและเจริญพระพุทธมนต์รวมทั้งการบำเพ็ญจิตภาวนา เป็นการ ทำให้เกิด คุณภาพ ชีวิตทั้งทางด้านจิตใจและร่างกาย ที่สำคัญก็คือเป็น กิจกรรมที่ แสดงถึงเอกลักษณ์อัตลักษณ์ ของสถาบันอุดมศึกษามจร ที่ สังกัด ในกลุ่มสถาบันอุดมศึกษากลุ่มที่ 4 ก็คือกลุ่มที่พัฒนาปัญญาและคุณธรรมด้วยหลักศาสนา เป็นการ ส่งเสริม เติมเต็มทำ พันธกิจ ของสถาบันอุดมศึกษาในกลุ่มนี้ให้มีความสมบูรณ์และ สะท้อนเอกลักษณ์อัตลักษณ์ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น นอกจากส่วนที่เป็นการสะท้อนเอกลักษณ์อัตลักษณ์นี้แล้ว ยังเป็นการ ทำกิจกรรม ที่เป็นเรื่องของคุณงามความดีเป็นแบบอย่างเป็นต้นแบบ ให้กับสังคมประเทศชาติ และคนทั้งหลายที่ ได้ร่วมกิจกรรมที่อยู่ทางบ้าน ไปพร้อมๆกันทาง MCU TV รวมทั้งคนที่ไม่ได้ร่วมทำกิจกรรมแต่ว่าได้เห็นภาพ เห็นข่าวทาง สื่อสารออนไลน์ต่างๆได้อนุโมทนาก็จะได้ รับบุญกุศลร่วมกัน เป็นการสร้าง กิจกรรมที่ทำให้เกิดแต่คุณงามความดี ในทุกๆเรื่อง ที่สำคัญก็คือ ความดีงามที่จะเกิดขึ้น แก่ แต่ละบุคคล แต่ละชุมชนแต่ละสถาบันแต่ละองค์กร จากการ ได้ สวดมนต์นี้ ได้เจริญพระพุทธมนต์นี้ก็คือ เป็นการเพิ่มพูนศรัทธาความเชื่อ ปสาทะความเลื่อมใส ในพระรัตนตรัย ยิ่งศรัทธามาก ยิ่งทำให้ จิตใจเรา มีสมาธิ เด็ดเดี่ยว ในความรู้ความสามารถของตัวเอง ในกิจการงานหน้าที่ที่ได้กระทำไป เพราะฉะนั้นศรัทธาเนี่ย ในทางพระพุทธศาสนาศรัทธาในศาสนาต่างๆศรัทธาใน ทุกๆเรื่อง ก็คือการมีความเชื่อมั่นการให้ความสำคัญและการเห็นคุณค่า ความหมายของศรัทธานั้นมีอยู่3นัยยะที่สำคัญก็คือ1ความเชื่อมั่น เชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในคุณงามความดี เชื่อมั่นใน ฐานะ และบทบาท ของตัวเองอันนี้เป็นนัยยะของศรัทธา อันที่หนึ่ง อันที่สอง ความหมายของศรัทธาก็คือการเห็นคุณค่า การเห็นคุณค่านั้นไม่ว่าจะเป็นคุณค่า ของหน้าที่การงานคุณค่าของชีวิตคุณค่าของ สิ่งทั้งหลาย ที่อยู่รอบๆตัวเรา รวมทั้งในทุกๆเรื่อง เมื่อเราเห็นคุณค่าเราก็จะได้เอาดูแลเอาใจใส่ บำรุงรักษา และให้ความสำคัญตลอดอันนี้เป็นนัยยะของศรัทธาอันที่สอง อันที่สามเนี่ยจากการเห็นคุณค่าเราก็จะให้ความสำคัญในทุกๆเรื่อง การใช้ชีวิตนั้น เป็นเรื่องที่ต้องเอาจริงเอาจังใน ทุกๆเรื่อง เพราะว่าการคิดก็ดี การพูดก็ดีการทำก็ดีของคนนั้น ถ้า เป็นไปโดยไม่จริงไม่จัง ไม่จดจ่อ ไม่เอาเป็นกิจจลักษณะก็จะสร้างลักษณะนิสัยที่ไม่จริงไม่จังและ ไม่ต่อเนื่องทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ยากเพราะฉะนั้น เมื่อให้ความสำคัญก็จะให้ จริงให้ความจริง เอาจริงเอาจังในทุกๆเรื่องก็จะกลายเป็นลักษณะนิสัยที่ดีงาม สืบไปอันนี้ก็คือผลที่เกิดจากศรัทธาที่เกิดจากการ ทำวัดสวดมนต์เจริญพระพุทธมนต์ อันที่สองก็คือเรื่องของการ ทบทวนความจำ ของเราเอง ความจำของเราสมรรถนะของสมองของเราเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากจิตใจมันมาจากจิตใจนั่นแหละ จิตใจเป็น คนคิดในเริ่มต้นแล้วก็ทำงานสัมพันธ์กับ สมองของเรา อาหารของสมองอาหารของจิตใจ ก็คือข้อมูลทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นคำพูด ข้อความหรือสื่อสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ย การที่จะจำข้อมูลคำพูดหรือสื่อสัญลักษณ์ต่างๆเครื่องหมายต่างๆได้นั้น เราจะต้อง มีการเห็นมีการพูดมีการสื่อสาร มีการระลึกนึกถึงกันอยู่เนืองๆอยู่เป็นประจำการทบทวนความจำให้ ข้อมูลมันปรากฏในความทรงจำจำได้ตลอดเวลาเนี่ยเหมือนกับเป็นการให้อาหารสมอง แก่ตัวเราให้อาหารจิตใจให้อาหารสมองตลอดเวลา ยิ่งความจำมากข้อมูลมากก็เหมือนกับมีอาหารมาก สมองก็ดีจิตใจก็ดีก็จะได้ มีคุณภาพมีความสามารถในการที่จะไปคิดไปอ่านไปทำอะไรต่อมีอะไร อันนี้ก็เป็นผลดีที่ชัดเจน อยู่สองส่วนก็คือเรื่องศรัทธาเรื่องของทบทวนความจำนอกเหนือจากเรื่องของสมาธิอย่างที่กล่าวแล้วเพราะฉะนั้น กายกิจกรรมทำวัตรเช้าร่วมกันในทุกวันจันทร์ ต้นเดือนของประชาคมมจรทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาค จึงเป็นไปเพื่อคุณงามความดีขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ร่วมด้วยช่วยกัน มาณโอกาสนี้